FocusMindForum วันนี้เสนอ สอนเรื่องความสำเร็จ ความสำเร็จคืออะไร เราที่นี่เราสอนความสำเร็จของคุณ อาจจะแตกต่างกว่าที่อื่นเยอะเลย อาจจะไม่เยอะก็ได้นะ อาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่เราจะบอกคุณว่าที่เนี่ย FocusMindForum สถาบัน สอนคุณธรรมความดีสากล เราสอนคุณให้รู้จักเรื่องของความสำเร็จว่าเป็นอะไรบ้างครับ หนึ่ง เราจะสอนคุณให้รู้จักความสำเร็จในเรื่องว่าถ้าคุณรักษาศีลห้าได้นั่นแหละครับคือความสำเร็จครับ และคุณรู้ไหม อันที่สองคืออะไร ถ้าคุณเป็นคนดีได้นั่นคือความสำเร็จครับ อันที่สามหากคุณมีความต้องการเป้าหมายของคุณคือรักษาศีลห้าเป็นคนดีได้คือความสำเร็จครับ ข้อที่สี่ ถ้าคุณทำสมาธิและให้จิตนิ่งได้แล้วแผ่เมตตาเป็น นั่นคือความสำเร็จที่เราสอนครับ ข้อที่ห้าคุณยกระดับจิตใจให้คุณให้เป็นอริยบุคคลได้นั่นคือความสำเร็จเราสอนคุณแบบนี้ครับ คุณว่าเหมือนที่ไหนเนี่ย เอเหมือนวัดเข้าไปทุกทีไม่ใช่ครับ เราสอนลักษณะไอ้คุณธรรมความดีสากลจริงๆ ก็มันเป็นอะไรที่คุณจะต้อง คุณต้องเห็นประโยชน์ของนามธรรมมันไม่ใช่รูปธรรมเพราะคนส่วนใหญ่จะสอนคุณรวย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 แต่คุณไม่ได้รู้ว่าไอ้จริงๆแล้วเหตุของความรวยเนี่ยมันมาจากความดี ทานศีลอบรมใจ ถ้าคุณไม่รู้ตรงนี้บอกได้เลยครับว่าคุณพลาด มันพลาดจริงๆ เราไม่รู้จะเตือนคุณยังไงนะ แต่เพราะเรารู้ว่าคนที่มาเรียนกับเราเนี่ย มันต้องเป็นคนที่พอที่จะเข้าใจความจริงอะไรบางอย่าง แต่การที่เราสอนคุณเนี่ยมันเป็นการที่สอนเน้นไปเรื่องของจิตใจ และมันอธิบายได้ว่าอันนี้จิตนะ มันมีหน้าที่คิดนะ แล้วมันยังมีอะไรต่างๆที่คุณพอจะเข้าใจได้อีกเยอะเลย มันไม่ใช่ว่าที่คุณจะเรียนกันแบบง่ายๆหรอกนะ มันหาเรียนยากของที่ดีนะ ผมก็ได้บอกคุณแบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ นี่คือรายการสุขเกษมกู๊ดทอล์กเราจะมีรายการอย่างเงี้ยเกือบทุกวัน ตอนนี้เราก็อาศัย TikTok มาเป็นเพื่อนในการที่จะเผยแผ่เรื่องของความรู้คุณธรรมความดีเนี่ยให้คุณ คุณก็หาได้นะครับ ถ้าคุณชอบคุณก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ คุณอาจจะให้เพื่อนคุณเนี่ยเป็นคนที่รู้จักว่าอะไรคือคุณธรรมความดี คุณก็สามารถที่จะใช้ได้ไปเลยทำไปเลยนะ ผมเองก็ทำหน้าที่เนี้ย เวลาเรียนจริงๆเนี่ยมันจะมีการอธิบายเป็นถ้าคุณเห็นภาพขึ้น แล้วการเรียนที่ดีคือการที่มาเรียนกับกับเห็นกับกับกับครูอาจารย์เนี่ยโดยตรงมากกว่ามากกว่าเรียนดีกว่าเรียนออนไลน์ แต่ช่วงนี้การเรียนออนไลน์ก็เป็นแค่ว่าเรียนไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าจะเรียนดีๆเนี่ยมันคือมันต้องต้องมาเรียนพบกับตัวผู้สอนเลยเนี่ยเขาเรียกว่ามันดีสุด เพราะว่าพลังกระแสของความดีเนี่ยหรือกระแสของคลื่นที่ดีเนี่ยมันจะมีจากมนุษย์สู่มนุษย์ครับ ผมสุขเกษมแพมนีรักทุกคนเสมอครับ สวัสดีครับ